สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกค่ะ ของมื้อวันที่ 27 นะคะ เดือนสิงหาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบรรเทาสุขุสกนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะ พี่น้องเอาแนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ปู่ละให้86นะคะ พี่น้องคะให้86เขามาเป็น85พ่อแม่พี่น้องลุยไปแต้มหนึงนะคะ พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะก็ติดตามคือเก่านะคะ FC เพิ่นก็ยังติดตามอยู่คือเก่านะคะสำหรับแนวทางของปู่วัดป่าอุดรสุดนี้นะคะ ที่ปู่เรามาวางแนวทางเนี่ยก็เป็นแนวทาง2อย่างคือเก่าค่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยและก็ตำลาววันที่1กันยายนนะคะ พี่น้องคะแนวทางในคลิปนี้ของปู่วัดป่าอุดรนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่คะถ้ามาถามตำลาวเลยค่ะปู่มาในวันพุธค่ะ
เมื่อวานนี่ละปู่ก็จุดธูปนั่นละที่ส่งไปให้เบิ่งนั่นละ
ค่ะ
จุดธูปเป็น ขออยู่หม่องทำวัดนั่นละ
ค่ะ
ที่หม่อง ของสามตัวนั่นละ
โอ้ค่ะปู่
ขอเพิ่นแต่เพิ่นก็ให้สองตัวนึงบ่บัดนี้
ค่ะ
เห็นชัดบ่เอาขึ้นให้เพิ่นเบิ่งดูเห็นชัดบ่พูดนึงเพิ่นก็ว่าก็เห็นตัวเดียวเพิ่นว่าเอ้า ตัวเดียวจังได๋มันสองตัวตัวซั่นน่ะ
ค่ะ
ผู้ส่งมัน ไปเพิ่นทางนั้นไล่ไหม
ค่ะ
เอามาทางไล่ไหม
ค่ะปู่คะ
ปู่ก็ว่ามัน ที่สามได้เนาะ
ค่ะปู่
แม่นบ่
แม่นค่ะ
เพราะว่า บ่เบิ่งนั่นอยู่นะเพราะว่ามัน43ล่ะ
ค่ะ
ที่3 3 4แล้วก็เนาะครับเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าสามตัวนี่มันสิเอาตัวใดใส่ซั่นล่ะมันสิให้เพิ่นให้ใส่เลขแค่สองตัวบ่ซั่นนี่
ค่ะปู่
สามตัวก็ตรงๆแล้วสิให้สองตัวอีกตรงๆอีกบ่ซั่นนี่
ค่ะ
ผู้เบิ่งผู้ก็ว่ามัน43ล่ะ
ค่ะปู่
แต่ว่ามันเลขฝันผู้ก็มีอยู่เด้อ
โอ้ปู่ฝันติคะปู่คะ
แต่ว่ามันสิมารัฐบาลหรือมา เล่ากับมื้อนี้บ่ก็บ่รู้
ค่ะ
ปู่จักฝันไปยังไงดอกปู่จำเลยแต่ตัวเลขคืออันนี้เลย
ค่ะปู่
ฝันที่แรกจำได้อยู่นี่บัดลุกขึ้นมาเขียนไว้แล้วบัดอันยังมื้อเช้ามาไปบิณฑบาตไปยังเฮ็ดยังอันนั้นนี่แล้วก็เลยใครแน่มันปู่ได้เขียนไว้แต่กลางคืน
ค่ะ
จะเขียนไว้แต่ตอนกลางคืนนะ
ค่ะ
มันสิเป็นเลขไงซะแต่นี่จะเอาไปเชี่ยวเป็นบ้านก็เนาะ
ค่ะ
ว่ามันตัวเดียวนึงไหม
ค่ะปู่
07
07ค่ะ
มันเป็นสามตัวกับ807
ค่ะ
แต่ว่าปู่ว่ามันใจสองตัวนั่นละ
ค่ะปู่
เขียนสองตัวนะ07อ่ะ
ค่ะได้ค่ะ
สองตัวปู่ว่ามันลางบ่หมดนี่
ค่ะ
07นี่
ปู่ฝันว่าจังไดคะ
แล้วว่าปู่จำบ่ได้เลยยังวะใครแน่มันปู่มาเขียนไว้ปู่ก็เลยเฮ้ยอย่ามันมาเขียนไว้ตัวนี้ซะเนาะ
ค่ะ
ลืมเลยแม่นั่นเฮ็ดนี่ไปคือจังไดก็บ่ออกบัดนี้
โอ้ใครว่าแต่อันมีแต่เขียนเลขไว้เนาะค่ะปู่
เมียแต่กลางคืนพุ่นละแต่ตี 1ตี 2พุ่นละก็เลยมาเขียนไว้
ค่ะ
70ลางมั้งนั่นนี่สองตัวไหนสองตัวซั่นนี่
ค่ะปู่
แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้ว70กับ80ซั่นนี่บัดนี้
<laughs> ค่ะปู่
นั่นเด้อมา70นี่แหละซั่นก็เลยว่ามาอาเรียนมาสามตัวจังซี่นะ
ค่ะ
มันเป็นสองตัวที่มัน70น่ะแต่ว่าสามตัวมันเป็นแปดแล้วเขาก็ตัดดิเราอยู่เนี่ยละ
ค่ะ
กูก็เลยว่าสามตัวใส่มันก็น่าแล้วแปดน่าจะมันเป็น807นะพอปู่สงสัยน้ำอยู่มัน7ถึง8ที่แรกนะ
ค่ะ
มันคิดแล้วคิดอีกนะ
ค่ะ
ว่าเจ็ดนะสนุกยินพลังพร้อมบุรี
โอ้ได้ยินว่าลางติค่ะปู่
แต่ว่าเอาใส่สามตัวน้ำเนี่ยเรียนมากสามตัวน้ำมันออกบนออกล่างน้ำกันได้เบิดละ
ค่ะ
แต่มาสามตัว807นี่ดีล่าง07นี่ดีมันก็มาน้ำกันเบิดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เด็กปูมันยังเคยเข้าบนเข้าล่างนะ
ค่ะ
ว่าเป็นเลขความฝันแต่เลขทูปมันก็นั่นละเม็ดเดียวเลยวงกลมเลย
ค่ะ
วงกลมแดงเลย43
ค่ะปู่
ห้าเทียกันแต่เขาวนให้หน่อยตัวที่ห้าเทียมันมาเบิ่นแล้วเอาเบิ่นไปจักหนึ่งในเด้อ
เบิ้ล
เบิ้ลเป็นตัว
4433บ่ค่ะปู่
นะ
เบิ้ล4433บ่คะ
เออเห็นว่าวันนั้นไปให้33มันไปออก22อ่ะนะ
ค่ะ
มันสิมาเบิ่นซะบ่แต่ผู้ก็เลยว่าเอาเบิ่นไปจักสองคู่เนี่ย
ค่ะ
ยังอยากมาเบิ่นดีช่วงนี้
แม่นอยู่แล้วค่ะปู่
เขาบ่เอาไว้เพิ่นใจคักๆ33ที่วันนั้นก็433บ่แม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นให้3ตัวเห็นไหม
ค่ะปู่
มันก็เลยมาออก22อันนี้
ค่ะ
เมื่อนั้นน่ะเมื่ออันอีหยังล่ะเมื่อ722บ่
ค่ะปู่
ล่างก็07ตัวมัน07ก็มาอีกผู้แล้วนี่ก็เลย
ค่ะ
เมื่อนั้นไหม
จ้าปู่ค่ะ
แต่ว่ายันถ้าเทียบเพิ่นให้อันเป็นเลขเบิ้ลแล้วกูก็ว่าเอาไว้นำเนี่ยซั่นดอกแต่ว่าตัวเฮาเห็นชัดๆมันก็43แล้วเนาะ
ค่ะปู่
43แล้วตัววงกลมแดงเม็ดเดียวโลด
ค่ะ
แต่เพิ่นสิบ่ให้สามตัวบ่จังได๋เบิ่งแล้วเบิ่งหาอีกเบิ่งก็บ่เห็นแม่เห็นสองตัวนึงแม่
ค่ะปู่
อย่าพูดจังนึงก็แล้วว่าสองตัวก็ดีบ่แห้งแล้วปู่เพิ่นว่าอยู่นี่ล่ะ
<laughs>
ว่าแต่มันเป๊ะโลดเนาะแม่นบ่
ค่ะ ว่าแต่มันเป๊ะเลยปู่
ไว้แต่เก่าก็ขอเพิ่นอยู่หั่นมันก็เป๊ะโลดเด้ล่ะ
ค่ะ
บ่พลาดเด้ล่ะ
ค่ะปู่
งวดมื้อสามตัวก็เป๊ะจังซั่นแหล้ว795แม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู่ค่ะ
ออกทั้งบนทั้งล่างแล้วบันล่างก็มาออก97อีก
ค่ะ
เมื่อนั้นก็เขาเจ้าได้เททั้งหมดประเทศพุ่นแล้ว
ค่ะ
แล้วมันเข้าเนาะเอามื้อนี้ก็ให้เข้าอีกเด้อ
ได้ค่ะปู่ค่ะ
ฟังฟัง
ค่ะ
ไปได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่ค่ะ
เอาให้ FC เพิ่นก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กดติดตามให้เพราะมีกำลังใจให้ทุกคลิปเนาะ
ค่ะปู่
อันนี้คลิปของปู่เพิ่นกดให้อยู่ดอกปู่เบิ่งเขาก็โอ้หลายคนก็เบิ่งหลายอยู่
ค่ะ
ว่าเลขก็เข้าสู่งวดสู่งวดเนาะเพิ่งจะมาหลุดบางงวดบางหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็อย่ามันเป๊ะเนี่ยนี่ก็เลยผิดแต้มเดียวนึงเนี่ยปู่ให้ตามตัวเขา86มาออก85แม่
แม่นอยู่ค่ะปู่
แต้มเดียวนั่นก็เลย
ค่ะ
แล้วว่าปู่ก็เลยขอเพิ่นเอาให้ตรงๆนะปู่ว่าจะให้สุยแล้วซั่นหรอกเอาให้เป๊ะเลยมื้อนี้ซั่นหรอก
ค่ะ
ก็เลยเขียนสองตัวนั่นแหละที่มันเป๊ะสองตัวนี่บ่ซั่นนี่
ค่ะปู่
ปกติปู่เคยจุดธูปบ่เคยมีสองตัวจักเที่ย
ค่ะ
มีเป็นเที่ยแรกนะ
จ้าปู่ค่ะ
เอาปู่สิอวยพรให้เด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวที่เอ็มมินมื้อแลงก็2 ทุ่มก็เฮงๆปังๆเลยจับเงินแสนเงินล้านสู่ผู้สู่คน
ค่ะ
เอาสุขๆมันๆจับคนก็ได้เฮน้ำปูมันประเทศรถ
ค่ะปู่ ค่ะ
อ่ะเจริญพร
กราบนมัสการนะคะปู่สาธุนะคะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะสุดนี้เป็นแนวทาง สองอย่างคือเก่าพี่น้องคะเป็นแนวทางตำลาวมื้อแลงเนาะตำลาวนะคะ วันที่ 27 นะคะแล้วก็วันที่ 1 กันยายนนะคะ พี่น้องคะเป็นเลขธูปแล้วก็ความฝันของปู่นะคะ ปู่เราจำว่าฝันอีหยังบ่ได้เนาะแต่ว่าโชคดีว่าปู่เราตื่นขึ้นมาเรามาเขียนเอาไว้ตัวเลขที่ฝันนะคะ พี่น้องคะเอาเลขธูปนะคะ พี่น้องเลขธูปนะคะ43นะคะ พี่น้องคะปู่เราเน้น43นะคะแล้วก็เลขกันไว้44กับ33เนาะค่ะพี่น้องเนาะส่วนความฝันนี่07แล้วก็807ค่ะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมาเนี่ย ปู่เราให้86พี่น้องเอ้ยมา85แต้มเดียวอีกแล้วพี่น้อง แต้มเดียวอีกแล้ว งวดนี้43นะคะ พี่น้องคะ43เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะ แนวทางตำลาวแลงนี้นะคะ พี่น้อง แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องย้ำอีกรอบนึงนะคะ ชุดนี้เป็นตำลาวพร้อมนะคะ แล้วก็รัฐบาลไทยพร้อมนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง2อย่างมื้อนี้นะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ แนวทาง ตำลาวแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องคะ ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลมื้อนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอร์ก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องว่าเท่าสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่ไว้ในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ